สิ่งที่เรากังวลคือกิจการ SME ขนาดเล็กมากๆที่อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของแหล่งเงินทุนนะครับถ้าเขาไม่ได้รับการ support นะครับในเรื่องของแหล่งเงินทุนเนี่ยวันนี้เขาอาจจะเหนื่อยกว่าคนที่เป็นกิจการขนาดใหญ่ซึ่งสิ่งที่เรากังวลมากที่สุดคือแล้วเราก็ไม่อยากให้เกิดก็คือถ้าสมมุติว่าเขาไปต่อไม่ได้เขาก็อาจจะต้องหยุดกิจการ บ้านเราเองเนี่ยคงต้องใช้มาตรการหลายๆมาตรการร่วมกันมาตรการลดดอกเบี้ยมาตรการทางอาจจะเรื่องของการให้เงินสนับสนุนอาจจะเป็นเรื่องการสนับสนุนการส่งออกใช่ไหมฮะถ้ายังทำได้นะครับอาจจะในเรื่องของ support ในเรื่องของแรงงานอะไรบางส่วนผมคิดว่ามันคงต้องใช้หลายๆมาตรการ ร่วมกันนะฮะครับในแง่ของภาคเอกชนเองถ้าเป็น อาจจะต้องดูครับว่าจะต้องปรับเปลี่ยนหรือว่าหาคู่ค้าหา partner อาจจะเป็นจังหวะที่จะต้องเริ่มมองหา partner มาช่วยต่อชีวิตเราด้วยณวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องของต้นทุนก็คงทุกคนก็คงมองหาช่องทาง ในการ cut ต้นทุนทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเรื่องของการขยายเพิ่มรายได้การขยายช่องทางการขายนี่มันข้อจำกัดมันเยอะ นั้นวันนี้ทุกคนพยายามจะประหยัดต้นทุนนะครับ อะไรที่ไม่จำเป็น ก็ตัดนะครับอันนี้ก็เป็น challenge จริงๆนะฮะยิ่งทุกคนประหยัดมันก็ยิ่งทำให้การขับเคลื่อนมันทำได้ยากขึ้นจริงๆมุมนึงนะผมคิดว่าอาจจะมองว่า คือจังหวะมันเป็นจังหวะนะครับ ถ้าตอนนี้เนี่ยถ้าเราบอกว่าธุรกิจมันเริ่ม slow down การประหยัดเนี่ยต้องเลือก สิ่งที่เราประหยัดให้ถูก หลายครั้งเราไปประหยัดเรื่องของการ train staff เราไปประหยัดในเรื่องของการ improve efficiency ในการอัปเกรดเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักร ผม challenge กลับอย่างนี้ว่าแล้ววันหนึ่งที่เศรษฐกิจมันฟื้นขึ้นมา เราจะทำยังไงเราจะเสีย opportunity หรือเปล่าแต่เรื่องที่ไม่ ควรประหยัดเป็นอันดับแรกก็คือเรื่องของการ up skill คน ใช่ไหมฮะเรื่องที่ไม่ควรประหยัดเป็นอันดับแรกก็คือเรื่องของการ improve productivity เรื่อง efficiency เรื่องเครื่องไม้เครื่องมือให้มันมีประสิทธิภาพให้มันสามารถที่จะ ลด cost ของเราในระยะยาวทุกครั้งที่มันมีวิกฤตเราจะเห็นว่าจะมีหลายคนที่สร้างโอกาสจากตรงนั้นจริงตอนนี้ ในเมื่อมันเกิดวิกฤตแบบนี้นะครับ เราเริ่มที่จะเห็นแล้วว่า บางทีอยู่คนเดียวมันอาจจะไปไม่ได้ แล้วด้วยความที่ SME เราสเกลเล็ก แล้วยิ่งอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็ยิ่งเหนื่อย ถึงเวลาไหมที่เราอาจจะต้องเริ่มมองหาเราควรจะหา partner ไหมเราควรจะมีแบบ สร้างลักษณะของเครือข่ายไหม ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่ง forum ที่ทำให้เราเริ่มมาคิดโมเดลอะไรใหม่ๆได้ใช่ไหมฮะเพื่อเผื่อมีอะไรขึ้นมาจะได้ประคับประคองกันช่วยกัน เทคโนโลยีอะไรที่มันสามารถต่อยอดเสริมกันได้ก็อาจจะลองดูว่าทำไงที่แทนที่จะมี cost สองที่คุณ integrate กันได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น timing ในการที่จะพิจารณาเรื่องพวกนี้ มองในภาพใหญ่ คนก็จะกลัวเรื่องของดิจิทัลเรื่องของ disruption ผมว่าอันนี้มันเป็นเทรนด์หลัก แล้วเราก็เห็นได้ชัดว่าวันนี้ธุรกิจหลาย ๆ อันที่ถูก disrupt เนี่ยมาจากดิจิทัลทั้งนั้นเลย นั้นทุกอย่างมัน disrupt หมดใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยผู้ประกอบการรุ่นใหม่ต้องเริ่มคิดครับว่าถ้าธุรกิจตัวเองยังเป็นอยู่แบบปัจจุบัน ถ้าวันหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์ 1 2 3 4 เกิดขึ้น เขาจะปรับตัวยังไง อันนี้ผมว่าเป็น challenge อันใหญ่ อันที่ 2 ก็คือเรื่องของ talent ใช่ไหมฮะเรื่องของการหาคนที่มีทักษะเข้ามาช่วย เพราะต้องบอกว่าวันนี้เองเนี่ยเด็กที่เก่งๆ เขาก็มีทางเลือกเยอะ ทางเลือกในการที่จะไปอยู่ในกลุ่มสตาร์ทอัพใช่ไหมฮะหรือทางเลือกที่เขาจะเป็นคนหนึ่งที่เข้าไป disrupt ธุรกิจคนอื่นใช่ไหมฮะหรือทางเลือกที่เขาจะไปอยู่กับ family business หลายหลายบริษัทอาจจะต้องเริ่มมองหานะครับว่าทำยังไงที่เขาสามารถจะก้าวผ่านตรงนี้ไปได้ แล้วหนึ่งในทางเลือกจริง ๆ ของเมืองไทยเนี่ยผมคิดว่าเรามีshowcase เยอะนะครับก็คือการเอาการผันตัวเองหรือว่าการ convert บริษัทจากเดิมที่เป็น family มาก ๆ ไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ และการไปจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ก็ยังสามารถคงความเป็น Family ได้อยู่ โดยการถือหุ้นในสัดส่วนที่เยอะขึ้นในสัดส่วนที่เป็น majority ใช่ไหมฮะแล้วก็เอา professional เข้ามาช่วยในการ run ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการนอกจาก ช่วยในเรื่อง cash ก็คือเขาสามารถระดมทุนในต้นทุนที่ถูก นั่นเป็นการเรื่องการสร้างภาพลักษณ์นะฮะแล้วก็ในเรื่องของการทำให้มันมี governance หรือว่ามีความ โปร่งใสหลาย ๆ อย่างที่ดีขึ้น